คดีประหลาดของพี่น้องตระกูลปาแปงนั้นไม่เพียงแต่เป็นคดีความรุนแรงที่น่าตกใจเพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะผู้ก่อเหตุและเหยื่อเป็นผู้หญิงอีกด้วย คดีนี้กลายเป็นข่าวฮือฮาในสื่อฝรั่งเศสด้วยนัยยะแฝงที่น่ารังเกียจของการเป็นเลสเบี้ยนและการร่วมประเวณีระหว่างพี่น้อง แต่แรงจูงใจในการก่ออาชญากรรมนี้ไม่เคยถูกชี้แจงอย่างชัดเจนว่าเป็นเพียงความบ้าคลั่งหรือเป็นการแก้แค้นที่วางแผนมาอย่างดีของสาวชนชั้นแรงงานสองคนต่อนายจ้างที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ของพวกเธอ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast แม้จะเทียบกับมาตรฐานชีวิตชาวนาฝรั่งเศสช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่แสนจะยากลำบาก คริสตินและเลอาปาแปงยังมีวัยเด็กที่เลวร้ายเป็นพิเศษ กุสตาฟพ่อของพวกเขาเป็นคนติดเหล้าและชอบทำร้ายร่างกาย ส่วนเคลมองแม่ของพวกเขาเป็นผู้หญิงเจ้าชู้และเจ้าชู้มากๆ ไม่มีสัญชาตญาณของความเป็นแม่เลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ทั้งคู่ถูกบังคับให้แต่งงานกัน เพียงเพราะเธอกำลังตั้งครรภ์เอมิเลียลูกคนแรกของพวกเขา หลังจากที่เธอคลอดคริสตินลูกคนที่สองของเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เคลมองตัดสินใจว่าเธอไม่สามารถดูแลลูกทั้งสองคนได้ จึงส่งลูกไปอยู่กับน้องสาวของกุสตาฟ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เคลมองก็ให้กำเนิดลูกคนที่สามชื่อว่าเลอา ไม่นานหลังจากที่เลอาคลอดออกมา เคลมองก็พบว่าสามีของเธอล่วงละเมิดเอมิเลียลูกสาวคนโตของพวกเขา ซึ่งขณะนั้นเธออายุเพียงสิบขวบเท่านั้น เคลมองพยายามขอหย่ากับกุสตาฟทันที แต่การกระทำของเธอไม่ได้เกิดจากความกังวลต่อความปลอดภัยของลูกสาว แต่เป็นเพราะต้องการลงโทษสามีที่นอกใจ เคลมองเชื่อว่าเอมิเลียล่อลวงพ่อของเธอ และเพื่อเป็นการลงโทษ เธอจึงส่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ดำเนินการโดยสำนักสงฆ์เลอบงปาสเตอร์ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวด นอกจากนี้เธอยังย้ายคริสตินออกจากการดูแลของป้า และส่งเธอไปที่สำนักสงฆ์ดังกล่าวอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ และเธอยังต้องการที่จะปลดภาระโดยการส่งเลอา ซึ่งขณะนั้นยังเป็นเด็กวัยต่อแตะ โดยเธอส่งไปให้ลุงทวดของเธอดูแล เอมิเลียและคริสตินสนิทสนมกันมากในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และเมื่อเอมิเลียบวชเป็นแม่ชี ทันทีที่อายุมากพอ คริสตินก็ตั้งใจจะเดินตามรอยพี่สาว อย่างไรก็ตาม เคลมองซึ่งต้องพึ่งลูกสาวให้ช่วยเลี้ยงดู ทันทีที่พวกเธอสามารถทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย เธอโกรธเอมิเลียที่ไม่ยอมให้เธอได้รับรายได้หนึ่งในสามส่วนของเงินเดือน และห้ามคริสตินไม่ให้ทำเช่นเดียวกัน เธอรีบดึงคริสตินออกจากเลอบงปาสเตอร์ และหางานทำเป็นแม่บ้านในบ้านชนชั้นกลางของเลอมอง เนื่องจากซิสเตอร์จากเลอบงปาสเตอร์สอนเธอเรื่องการทำความสะอาด ซ่อมแซม และทำอาหาร เธอจึงเหมาะกับชีวิตแม่บ้านมาก อย่างไรก็ตาม คริสตินเปลี่ยนนายจ้างหลายครั้งในช่วงปีแรกของการทำงาน เพราะค่าจ้างที่พวกเธอเหล่านั้นจ่ายให้ ไม่เคยเพียงพอที่จะเหมาะกับแม่ของเธอ เช่นเดียวกับพี่สาวของเธอ เลอาถูกแยกจากการดูแลของญาติ และถูกส่งไปทำงานทันทีที่สามารถทำได้ และแม้ว่าพี่สาวทั้งสองจะแยกทางกันไปแล้ว แต่ก็ยังคงรักใคร่กันมาก และพยายามทำงานร่วมกันทุกเมื่อที่มีโอกาส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เมื่อเธออายุได้ ยี่สิบสอง ปี คริสตินได้รับตำแหน่งในตระกูลแลนเซลิน ในเมืองเลอมอง ครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยเรเน่แลนเซลิน ทนายความที่เกษียณอายุแล้ว เลโอนี่ภรรยาของเขา และลูกสาวที่โตแล้วสองคน หนึ่งในนั้นคือเจเนวิฟ ซึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ในช่วงเวลาที่เธอถูกฆาตกรรม เธอยังคงอาศัยอยู่ที่บ้าน พวกเขาเป็นครอบครัวที่เงียบสงบและน่าเคารพนับถือ มีบ้านทาวน์เฮาส์ที่สวยงาม อยู่ในบริเวณละแวกบ้านของคนที่พอมีอันจะกิน หลังจากที่จ้างคริสตินได้สองเดือน พวกเขาก็ตัดสินใจรับน้องสาวของเธอมาทำงานด้วย คริสตินเป็นคนทำครัว และเลอาเป็นคนรับใช้ พวกเขาทำงานวันละ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง และได้รับอนุญาตให้หยุดงานเพียงครึ่งวันต่อสัปดาห์เพื่อที่จะไปโบสถ์ ซึ่งพวกเขาก็ทำทุกวันอาทิตย์ โดยสวมถุงมือและหมวก พวกเขาจะไปเยี่ยมร่างทรงในละแวกบ้านเป็นครั้งคราว ต่อมาคริสตินได้กล่าวว่าเธอเชื่อว่าเธอเป็นสามีของน้องสาวของเธอในอีกชีวิตหนึ่ง ซึ่งเป็นความคิดที่น่าจะรวบรวมมาจากนักพรตท้องถิ่นคนนี้ นอกเหนือจากจุดหมายปลายทางทั้งสองแห่งนี้แล้ว เวลาว่างที่พวกเขาใช้ร่วมกัน ก็มักจะใช้ไปในห้องนอนเล็กๆ บนชั้นสามของบ้านครอบครัวแลนเซลีน พวกเขาไม่เคยไปดูหนังหรือว่าไปเต้นรำเลย และไม่เคยมีแฟน หรือเป็นเพื่อนกับแม่บ้านคนอื่นๆในละแวกนั้นด้วย ชื่อเสียงในอาชีพการงานของพวกเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก และพวกเธอเป็นที่อิจฉาของครัวเรือนชนชั้นกลางอื่นๆ ที่จ้างคนรับใช้ที่ทุ่มเทให้กับการเที่ยวเตร่และจีบชายหนุ่มมากกว่า อย่างไรก็ตาม เจ้าของร้านค้าในท้องถิ่น ซึ่งมีหน้าที่ต้องพบปะพูดคุยด้วย กลับมองว่าพวกเธอเป็นคนแปลกและห่างเหิน และแม้ว่านายจ้างจะยกย่องพี่น้องตระกูลปาแปงทั้งสองในสังคม ถึงความขยันหมั่นเพียรของพวกเธอ แต่ก็ยังมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ดูเหมือนจะมีปัญหากับบุคลิกภาพของคริสติน ผู้หญิงที่จ้างคริสตินมาเพียง สิบห้า วัน บรรยายว่าคริสตินเป็นคนอ่อนไหวมาก หยิ่งผยอง และดื้อรั้นมาก จนเธอไม่กล้าขอให้เธอทำอะไรเลย อย่างไรก็ตาม ครอบครัวของแลนซิลีนดูพอใจกับคริสตินพอสมควร และในการพิจารณาคดี มงซิเออร์ลานซิลีน ได้ให้การว่าจนถึงวันที่เกิดการฆาตกรรม เขาไม่ได้บ่นเกี่ยวกับงานที่พี่น้องตระกูลปาแปงทำในบ้านของเขาเลย แต่มงซิเออร์ลานซิลีนก็ได้เปิดเผยระหว่างการพิจารณาคดีเช่นกันว่า เขาไม่ได้พูดอะไรกับหญิงสาวทั้งสองคนเลย ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่พวกเธอทำงานอยู่ในบ้านของเขา คำสั่งทั้งหมดส่งมาทางภรรยาของเขา ซึ่งติดต่อกับคริสตินเท่านั้น และโดยปกติแล้วจะส่งเป็นลายลักษณ์อักษรมากกว่าการสื่อสารด้วยวาจา แม้ว่าวิธีการสื่อสารกับคนรับใช้ของพวกเธออาจจะดูแปลกประหลาดไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าโหดร้ายอะไร และดูเหมือนว่าโดยรวมแล้ว พี่น้องตระกูลปาแปงจะได้รับการปฏิบัติค่อนข้างดี ภายในบ้านของตระกูลลานเซลีน ซึ่งเป็นครอบครัวชนชั้นกลางทั่วไป ตระกูลลานเซลีนดูแลคนรับใช้ของพวกเธอในลักษณะเดียวกับครอบครัวอื่นๆในประเภทเดียวกัน และบางทีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปเพราะคริสตินและเลอาไม่เพียงแต่ได้รับอาหารเพียงพอสำหรับรับประทานเพียงเท่านั้นแต่ยังมีห้องที่อุ่นสบายรวมถึงเงินเดือนที่น้อยนิดแต่เป็นมาตรฐานซึ่งในขณะนั้นประมาณ สามพัน ฟรังก์ต่อปีซึ่งเทียบเท่ากับเงินสกุลอเมริกาในปัจจุบันที่น้อยกว่า สองพัน ดอลลาร์ต่อปีเมื่อเลโอนี่ลานเซลีนรู้ว่าพี่น้องทั้งสองส่งเงินเดือนทั้งหมดให้กับแม่ของพวกเธอแล้วเธอจึงยืนกรานทันทีว่าพวกเธอต้องหยุดทำแบบนั้นและเก็บเงินที่หาได้ไว้เองและตัดสินใจแจ้งให้แม่ของพวกเธอทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนี้หลังจากเหตุการณ์นี้พี่น้องทั้งสองก็เริ่มเรียกชื่อมาดามด้วยความรักใคร่อย่างไรก็ตามการปฏิบัติของมาดามเลนเซลีนต่อเด็กสาวไม่ได้เป็นไปอย่างดีเสมอไปเธอมีมาตรฐานที่เข้มงวดและมักจะทำการทดสอบว่าถุงมือที่พวกเธอใส่นั้นสีขาวหรือไม่กับเฟอร์นิเจอร์เป็นประจำเพื่อให้แน่ใจว่าได้ปัดฝุ่นออกตามที่เธอต้องการมีเหตุการณ์หนึ่งโดยเฉพาะที่เธอเปิดเผยด้านที่น่ารังเกียจลีอาพลาดที่จะลืมเก็บกระดาษชิ้นหนึ่งบนพื้นขณะทำความสะอาดและมาดามแลนซิลีนได้บีบเนื้อเธอแรงๆตลอดเวลาและบังคับให้หญิงสาวคุกเข่าเพื่อหยิบกระดาษชิ้นนั้นกลับมาหลังจากเหตุการณ์นี้ลีอาซึ่งโดยปกติจะอ่อนโยนได้พูดกับน้องสาวของเธอว่าเธอไม่ควรพยายามที่จะทำแบบนั้นอีกไม่งั้นฉันจะปกป้องเธอเองในช่วงเวลาของการก่อเหตุคริสตินอายุ ยี่สิบแปด ปีและลีอาอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึงแม้ว่าในรูปถ่ายของพวกเขาที่ถ่ายโดยสื่อมวลชนในเวลาไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่จะดูเหมือนว่าหน้าตาแก่กว่าอายุจริงของพวกเขาหลายสิบปีก็ตามวันนั้นผู้หญิงตระกูลแลนซิลีนออกไปซื้อของและมีแผนจะไปที่บ้านของพี่ชายของมาดามเพื่อรับประทานอาหารเย็นซึ่งมงซิเออร์แลนซิลีนจะมาพบพวกเธอหลังจากที่เขาเลิกงานทำให้บ้านในวันนั้นไม่มีใครอยู่และคนรับใช้จะต้องดูแลบ้านจนกว่าเธอจะกลับมาในตอนดึกตามคำบอกเล่าของพี่น้องตระกูลปาแปงพวกเธอใช้เวลาทั้งวันไปกับงานบ้านและทำหน้าที่ตามปกติหนึ่งในภารกิจประจำวันของลีอาคือการนำเตารีดที่เสียของบ้านไปให้ช่างไฟฟ้าซ่อมซึ่งเธอก็ทำเมื่อเธอกลับมาพร้อมกับเตารีดและเสียบปลั๊กเพื่อรีดผ้าแต่ไฟฟ้าในบ้านเกิดลัดวงจรคริสตินตัดสินใจว่าเธอจะรอจนถึงเช้าในวันรุ่งขึ้นเพื่อมาซ่อมฟิวส์เนื่องจากครอบครัวแลนซิลีนจะไม่อยู่บ้านในเย็นวันนั้นอยู่แล้ว เวลาประมาณช่วงห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มมาดามแลนซิลีนกลับบ้านโดยที่พวกเธอยังไม่ทันตั้งตัวคริสตินพบกับพวกเขาที่ประตูเพื่อบอกว่าไฟดับและฟิวส์ขาดอีกแล้วตามคำบอกเล่าของคริสตินเมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนี้มาดามแลนซิลีนก็โกรธจัดคริสตินหยิบเหยือกดีบุกขึ้นมาและก็ฟาดหัวได้หญิงของเธอเพื่อเป็นการป้องกันตัวเมื่อเจเนวิฟเห็นเช่นนั้นเธอก็เข้ามาช่วยแม่ของเธอและก็เริ่มต่อสู้ชุลมุนกับคริสตินทั้งสองฝ่ายต่างตะโกนกันไปมาโดยตะโกนว่าฉันจะสังหารพวกมันจากนั้นเลอาก็ได้ยินเสียงการทะเลาะกันจากอีกห้องหนึ่งจึงเข้ามาร่วมต่อสู้กับมาดามลานซิลีนซึ่งดูเหมือนจะฟื้นสติสัมปชัญญะขึ้นหลังจากถูกตีศีรษะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่นักจิตวิเคราะห์ชาวฝรั่งเศสชื่อดังดักลากองตั้งคำเปรียบเปรยให้กับเหตุการณ์นี้ว่า งานเต้นรำอันโหดร้าย คริสตินตะโกนใส่เลอาว่าทุบเธอที่หัวและผลักเธอลงไปที่พื้น และก็ควักลูกตาเธอออกซะ ลีอาทำตามที่เธอได้รับคำสั่งทุกประการ และคริสตินก็ทำแบบเดียวกันกับเจเนวิฟ เหยื่อของพวกเธอไร้ทางสู้เพราะว่าไม่มีดวงตา พี่น้องตระกูลปาแปงจึงออกไปรวบรวมอาวุธ พวกเธอใช้มีดและค้อนนอกเหนือจากหม้อดีบุก พวกเธอตีผู้หญิงจนตายก่อน โดยสลับหม้อดีบุกและค้อนไปมาระหว่างกัน ตามที่คริสตินบอกผู้หญิงทั้งสองร้องไห้ แต่เธอจำไม่ได้ว่าพวกเธอพูดว่าอะไร หลังจากที่ผู้หญิงตระกูลแลนซิลีนถูกพบในที่สุดว่าเสียชีวิตแล้ว พี่น้องทั้งสองคนก็ออกไปเตรียมร่างของผู้เสียชีวิต ตามที่คริสตินบรรยายไว้ เหมือนกับว่าคนทั่วไปที่จะเตรียมกระต่ายสำหรับทำอาหาร ในการสัมผัสครั้งสุดท้ายที่น่าสยดสยอง พวกเธอยกกระโปรงของผู้หญิงที่เสียชีวิตขึ้นมาคลุมศีรษะที่โดนทุบตีจนจำแทบไม่ได้ และเจาะก้นและต้นขาของพวกเธอด้วยมีด เจเนวิฟ แลนซิลีน อยู่ในช่วงที่มีประจำเดือนในเวลานั้น และพวกเขาจึงเอาเลือดนั้นทาตามตัวของมาดาม หลังจากที่พวกเธอทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่น้องตระกูลปาแปงก็ทำความสะอาดความสกปรกที่เกิดขึ้น จากนั้นก็เตรียมตัวเข้านอน และพวกเธอก็เข้านอนด้วยกัน ในระหว่างนั้น มงซิเออร์ลานเซลีนกำลังรอภรรยาและลูกสาวของเขาอยู่ที่งานเลี้ยงอาหารค่ำที่พวกเขาได้รับเชิญ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ตัดสินใจกลับบ้านเพื่อดูว่าทำไมเขาถึงมาช้ามาก เมื่อมาถึงบ้าน เขาก็ไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้ เพราะประตูถูกล็อกและล่ามโซ่เอาไว้ เมื่อถึงจุดนี้ เขาคิดว่าภรรยาและลูกสาวของเขาน่าจะออกไปแล้ว และคนรับใช้สองคนอาจจะกำลังทำความสะอาดบ้านจนวุ่นวาย เกินกว่าที่จะได้ยินเสียงกริ่ง เขาจึงตัดสินใจกลับไปที่บ้านของพี่เขย โดยคาดว่าพวกเขาจะมาถึงก่อนที่เขาจะกลับถึงบ้าน อย่างไรก็ตาม เมื่อไปถึงที่นั่น เขากลับรู้สึกผิดหวัง เมื่อพบว่าพวกเขายังไม่ได้มาถึง เมื่อมาถึงจุดนี้ มงซิเออร์ลานเซลีน กลับบ้านพร้อมกับเพื่อนจากงานเลี้ยงอาหารค่ำ สิ่งที่พบคือบ้านมืดสนิท ยกเว้นเพียงเทียนไขที่พักคนรับใช้ชั้นสาม พวกเขาไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้อีกแล้ว พวกเขาจึงไปหาความช่วยเหลือและกลับมาพร้อมกับตำรวจสองนาย หนึ่งในนั้นสามารถเข้าไปได้ในที่สุด โดยปีนข้ามกำแพงสวนหลังบ้าน ต่อมาคริสตินได้ระบุว่าที่เขาทำการปิดประตู เพราะว่าพวกเขาไม่ต้องการให้เมอร์ซิเออร์เป็นผู้พบร่างภรรยาและลูกสาวของเขา เมื่อเข้าไปในบ้านผ่านห้องครัว ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยดีในตอนแรก จนกระทั่งตำรวจใช้ไฟฉายส่องดู และพบลูกตาบนบันไดที่นำไปสู่ชั้นสอง เมื่อถึงจุดนี้ตำรวจจึงสั่งให้เมอร์ซิเออร์เข้าไปด้วย และเมื่อถึงชั้นสอง ตำรวจก็พบร่างของหญิงสาวแลนซิลีน ใบหน้าไร้ลูกตาและถูกตีจนจำไม่ได้ ดวงตาของมาดามปรากฏอยู่ในรอยพับของผ้าพันคอที่คอของเธอ ตำรวจสันนิษฐานว่านี่เป็นฝีมือของผู้บุกรุกที่เป็นโรคจิต จึงเดินขึ้นไปชั้นบนต่อไป โดยคาดหวังว่าจะพบสาวใช้สองคนในบ้าน ซึ่งน่าจะอยู่ในสภาพที่เลวร้ายเช่นเดียวกัน แต่เมื่อไปถึงประตูห้องพักของตน ประตูถูกล็อกจากด้านใน แต่ภายในยังมีเทียนไขจุดอยู่ หลังจากงัดประตูเปิดออก พวกเขาก็พบพี่น้องสองคนยังมีชีวิตอยู่และสบายดี โดยนอนกอดกันอยู่บนเตียง แต่บนโต๊ะข้างเตียงของพวกเขามีค้อน พี่น้องทั้งสองคนสารภาพทันทีว่าตนได้ก่ออาชญากรรมดังกล่าว โดยคริสตินเป็นคนพูดเองทั้งหมด ส่วนเลอาก็เห็นด้วยกับคำพูดของพี่สาว พวกเธอไม่ได้แสดงความสำนึกผิด และอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้น ในเช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวอาชญากรรมดังกล่าวได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งฝรั่งเศส และหนังสือพิมพ์ฝรั่งเศสก็ได้รายงานความคืบหน้าของคดีนี้ทุกวัน มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เห็นใจพี่น้องทั้งสอง เนื่องจากพวกเขาเข้าใจถึงสภาพการทำงานที่ย่ำแย่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับคนงานในบ้าน ผู้ที่เห็นด้วยเหล่านี้ได้แก่ชนชั้นสูงทางปัญญาหลายคนในสมัยนั้น ซึ่งยกย่องอาชญากรรมดังกล่าวว่าเป็นตัวอย่างของสงครามชนชั้น งานศพของสตรีตระกูลแลนเซลีนมีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม การพิจารณาคดีของพี่น้องตระกูลปาแปงในเดือนกันยายนปีถัดมา มีผู้เข้าร่วมมากกว่า และต้องใช้ตำรวจเพื่อควบคุมฝูงชนที่ศาลตลอดระยะเวลา สิบสาม ชั่วโมง ตลอดการพิจารณาคดี คริสตินประพฤติตัวเรียบร้อยและไม่สบตากับใคร ในขณะที่ลีอาจ้องไปข้างหน้าอย่างว่างเปล่า ราวกับว่ากำลังตกใจ ในขณะที่อยู่บนแท่นพยาน ดูเหมือนว่าความกังวลของพวกเขาจะมีแค่การต้องการปกป้องซึ่งกันและกัน พี่น้องคู่นี้ให้เหตุผลว่าพวกเธอเป็นโรคจิตทนายความยกหลักฐานที่แสดงถึงความวิกลจริตโดยกำเนิดของแม่และพ่อของพวกเธอ ลูกพี่ลูกน้องที่เสียชีวิตไปในสถานบำบัด ปู่ที่มักจะใช้ความรุนแรง และลุงที่คิดสั้น อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์สามคนที่โจทก์ได้ให้การ ว่าพวกเขาได้ตรวจร่างกายของพี่น้องตระกูลปาแปง และพบว่าพวกเธอมีสุขภาพจิตดี ในท้ายที่สุดศาลตัดสินว่าพี่น้องคู่นี้มีสติสัมปชัญญะดี ดังนั้นจึงมีความผิด คณะลูกขุนถือว่าการชำแหละร่าง และการที่พวกเธอทำความสะอาดร่างกายภายหลังจากนั้น และเข้านอนราวกับว่าไม่มีอะไรผิดปกติ นั่นเป็นหลักฐานของความเลือดเย็น มากกว่าความบ้าคลั่ง คริสตินถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยกิโยตินในจัตุรัสสาธารณะที่เลอมอง เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยเธอได้รับข่าวนี้ขณะที่เธอกำลังคุกเข่ารับโทษ ในสมัยนั้นตามธรรมเนียมในฝรั่งเศส โทษประหารชีวิตของนักโทษหญิงจะได้รับการลดหย่อนโทษก่อนที่จะประหารชีวิต แต่ในสมัยนั้นมีการคาดเดากันมากว่าคริสตินปาแปงจะไม่ถูกตัดสินเช่นนั้น เนื่องจากอาชญากรรมดังกล่าวมีลักษณะที่โหดร้ายอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามศาลมีความเห็นอกเห็นใจต่อลีอามากกว่า เนื่องจากเธอถูกตัดสินว่าอยู่ภายใต้อำนาจของพี่สาวของเธอ ศาลจึงตัดสินให้เธอทำงานหนักเป็นเวลา สิบ ปี ระหว่างที่คริสตินกำลังรออยู่ในห้องนักโทษ เธอเริ่มมีอาการทางจิตมากขึ้นเรื่อยๆ เธอมีอาการชักกระตุกอย่างรุนแรงและประสาทหลอน ตามมาด้วยภาวะซึมเศร้า ซึ่งเธอปฏิเสธที่จะกินหรือดื่มอะไร และขอร้องให้เธอได้พบน้องสาวของเธอ ในช่วงหนึ่งในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบสาม เธอพยายามที่จะควักลูกตาตัวเองออก หลังจากนั้นเธอจึงถูกจำกัดให้อยู่ในเสื้อรัดรูป ต่อมาเธอได้อ้างกับผู้พิพากษาว่าเธอกำลังประสบกับอาการแบบเดียวกับที่เธอเคยประสบ เมื่อครั้งที่เธอลงมือสังหารครอบครัวแลนซิลีนในช่วงหนึ่ง อาการแย่ลงมาก จนผู้คุมยอมใจอ่อน และอนุญาตให้เธอพบกับเลอา เมื่อพวกเขาได้พบกันอีกครั้ง ก็มีรายงานว่าคริสตินมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทางเพศต่อน้องสาวของเธอ โดยพยายามที่จะปลดกระดุมเสื้อผ้าของเธอ และขอร้องให้เธอพูดว่าใช่ได้โปรด ถัดมาในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ประธานาธิบดี อันแบร์ เลอบรุน ได้ออกคำสั่งพักการประหารชีวิตปาแปง เธอถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยการทำงานหนัก แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ปี ก็ถูกส่งตัวไปยังสถานบำบัดผู้ป่วยทางจิตในเมืองแรนส์ เธออาศัยอยู่ที่นั่นเพียงไม่กี่เดือนก่อนที่จะเสียชีวิตด้วยโรคแท็กเซีย และผอมโซเนื่องจากอดอาหาร เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ขณะที่เธอมีอายุได้ สามสิบสอง ปี เลอาได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดหลังจากรับโทษจำคุก แปด ปี เนื่องจากเธอประพฤติตัวดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเธอจึงไปอาศัยอยู่กับแม่ของเธอในเมืองน้อง และได้งานเป็นแม่บ้านในโรงแรมโดยใช้ชื่อปลอม เรื่องราวเกี่ยวกับวันที่เลอาเสียชีวิตแตกต่างกันไป โดยบางแหล่งรายงานว่าเธอเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และบางแหล่งรายงานว่าเธอเสียชีวิตในปี สองพันหนึ่ง และก็จบลงไปแล้วนะครับกับ The Papin Sisters สองพี่น้องมหาภัย ค้อนนี้เพื่อเธอ เพื่อนๆที่ฟังจบแล้วมีความคิดเห็นและก็รู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแอดเนี่ยชอบอ่านมากๆเลย หากเพื่อนๆต้องการที่จะดูภาพที่เกิดเหตุ เพื่อนๆสามารถรับชมผ่านทางเว็บไซต์ทั่วไป โดยพิมพ์ค้นหาว่า The Papin Sisters เพื่อนๆก็จะพบครับ มันค่อนข้างที่จะเป็นภาพที่โหดร้าย ทางช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตามนะครับ นำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้เป็นกรณีศึกษาก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วย วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ